โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลาที่รอคอยก็ มาถึงแล้วนะคะ เขาเอาโซฟามาส่งให้พี่ภาแล้วนะคะก็ได้ สมใจค่ะสมใจนะคะ อันนี้จะ สบายสำหรับเวลานั่งแล้วพี่ภาเอาแขนหนุนตรงนี้นะคะแล้วก็ จะทำให้ไม่ปวดหลังนะคะก็ ส่วน โต๊ะที่พี่ภานั่งทำคลิปทำอะไรก็อยู่ตรงข้างหลังพอดีเลยนะคะ ก็ ถึงเวลานะคะถึงเวลา <laughs> เพราะว่าตัวอันเก่าพี่ภาใช้มา10 ปีนะคะ พวกบ้านพี่ภาจะใช้ของทนมากนะคะ ไม่ค่อยทิ้งอะไรง่ายๆนะคะก็ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะพี่ภาว่าพี่ภาก็จัดห้อง โอเคอยู่นะ ทำให้มันดูกว้างขึ้นนะคะเพราะว่าตัวเก่าโซฟารุ่นเก่าที่ของพี่ภา มีอยู่นะคะมันจะเป็นตัวใหญ่มากนะคะมันมีดีคลายด้วย นะคะยื่นแข้งยื่นขาออกมา แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วมันจะทำให้โซฟาของเราไม่แข็งแรงนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะก็กลับมาใช้แบบเดิมๆอีกนะคะก็ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ นี่นะคะก็อยากเอาน้องใหม่มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เป็นพื้นคล้ายๆกำมะหยี่นะคะ เวลาเราเอามือลูบเนี่ย ลูบอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งลูบอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะก็ โอเคนะคะแล้วก็มีหมอน สีต่างๆมีหมอน3สีนะคะ เขาให้มา9ใบนะคะ ก็ตอนนี้ก็เล่นเอาหมอนตีกันได้เลยนะคะ ส่วนตรงมุมก็จะมีลูกเล่นนิดๆนะคะเห็นไหมคะ <coughs> ก็โอเคนะคะนั่งสบายมากเลยค่ะคำทโบนะคะ แล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปเพื่อนๆเห็นตรงขอบตรงที่ นั้นไหมคะเมื่อก่อนจะมองไม่เห็นขอบเลยนะคะเวลาจะทำความสะอาดทีพี่ภาต้องปีนไปข้างหลังโซฟานะคะแล้วก็ชะเง้อไปข้างหลังโซฟาแล้วก็อันนี้พี่ภาจะ สามารถเช็ดตรงขอบนั้นง่ายมากแล้วก็ ไปเช็ดตรง รูปแกะสลักพี่ภาตรงนั้นก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะโอเคนะคะก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ